โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ อยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมนะครับ ก่อนดูคลิปนี้กดติดตามกันหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับ คลิปนี้ทำเป็นคลึงเน้นทีมเดียวนะครับ ก็จัดไปครับในค่ำคืนวันศุกร์ไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลเนชั่นลีกในลีก เอ กลุ่มหนึ่งนะครับ ออสเตรียจะเปิดบ้านเจอกับฝรั่งเศส ออสเตรียเนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเดนมาร์กมาหนึ่งต่อสองนะครับ มีดาวิดอาราบ้าเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวสำรองที่นัดที่แล้วน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงครับ ทั้งอันเดรสไวมัน มาโก อานาโตวิช รวมไปถึงคาริม โอนิซิโวนะครับ ฝั่งของฝรั่งเศสเล่นมาสองนัด เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เกมล่าสุดบุกเสมอโครเอเชีย หนึ่งหนึ่ง ครับ ดูแล้วดิดิเยเดชองน่าจะต้องกลับมาเน้นในคืนนี้แล้วนะครับ เพราะว่าตัวสำรองครับที่มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมกับโครเอเชียน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะแผงแนวรุกอย่างคิงส์ลีย์โกมัน อองตวนกริสมัน คาริมเบนเซม่า คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ เจอกันหนล่าสุดคือบอลโลก สองพันสิบ รอบคัดเลือกครับ เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ แน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาฝรั่งเศสบุกมาต่อ ผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่ฝรั่งเศสจะเก็บ สาม แต้มในเนชั่นลีกนะครับ ดูแล้วเนี่ยเกมนี้เดชองหลังจากพักทั้งเบนเซม่ากับคิเลียนเอ็มบัปเป้นัดที่แล้วน่าจะเน้นในนัดนี้ครับ ผมดูแล้วเนี่ยเกมอาจจะดูใกล้เคียงครับ แต่ว่าสุดท้ายฝรั่งเศสเฉียบคมกว่า เน้นกว่าในคืนวันนี้ครับ ดูแล้วมีโอกาสจะบุกมาเก็บ สาม แต้มประเดิมได้ในเนชั่นลีก สาม แต้มแรกนะครับ คู่นี้เชียร์บอลต่ออย่างฝรั่งเศสเด็ดๆนะครับ คอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความครับ แล้วก็อย่าลืมมาแอด วี ไอ พี เค โอ เอ็น ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย